ช้อนกอง
อะไรครับ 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 จิ๋วจะบินเหรอ จะบินไปไหนอ่ะ จิ๋วจะบินไปไหนอะครับ อาบูน อ่ะจิ๋วมั่งจิ๋วขับมั่ง
<laughs> บ่ขยับ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง จะบินไปไหนครับ จิ๋วจิ๋วครับ จะไปไหนครับ จิ๋วจะบินไปไหนครับ บินไหวหรือเปล่าลูก จิ๋วบินไหวไหมคะไม่ไหวเลยเหรอ จะบินไปไหนครับ อ่ะบินเลยบินเลย อาคารกระดึบมาหาโมโมชิ คานกระดึบมาหาหน่อย จะบินไปไหนจิ๋วจะบินไปไหน จะไปไหนครับ จิ๋วจะบินไปไหนครับ ไปด้วยคนได้ไหม ไปด้วยคนได้ไหม อะไรอ่ะกระดึบมากระดึบมาแล้วกระดึบมา จิ๋วจะไปไหนล่ะลูก อ๋อจะบินแล้ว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 ถลาละถลาละ เอายกตูดสิเอายกตูดเองได้ไหม <laughs> หืมหืม กุ๊กกุ๊กกุ๊กอ๋ออึแน่ๆเลยป๊าป๊า
ใช่มันจะอื้อแหละ
มามาว่าอึเนี่ย
ให้ไปล้างนี้ดูหน่อย
อึอึอ๋อจิ๋วอึอึหรือเปล่า ใช่ไหมครับ จิ๋วอึแน่ๆเลยใครอยากกินไส้กรอกจิ๋วจิ๋วบ้างครับ ใครอยากกินไส้กรอกจิ๋วจิ๋วบ้างครับ ฮะ จิ๋วจิ๋วอะ จิ๋วจิ๋วอึใช่ไหมมามารู้เลยแบบเนี้ย ใช่แน่ๆเลย มามาเปิดตูดนะ เปิดตูดนะ ได้ไหมครับมามาเปิดตูดจิ๋วจิ๋วได้ไหมครับ จิ๋วจิ๋วครับ น่าชังดีโชใจ ใครชื่อจิ๋วจิ๋วครับ จะบินไปไหนจะบินไปไหนจะบินไปไหนล่ะ จะบินไปไหนอะ มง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  ไม่ชอบใจแบบนี้เนาะ มองอะไรอะมองนกเหรอ วู้แดดมากเลยดู แดดมากเลย จะบินไปไหนเหรอ หืมโอ้นกลองจิบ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 เนาะ